หม้อน้ำอยู่ด้านในนะ แล้วก็อินเตอร์คูลเลอร์นะครับอยู่ด้านในเนาะนี่ดูกันใกล้ๆเลยนะครับท่านผู้ชม เซ็นเซอร์รอบคันนะครับคันนี้อ่าเพราะว่าเป็นตัวท็อป ถ้าเป็นรุ่น S จะมีเฉพาะด้านหลังนะครับ ถ้าเป็นโคม แอล อี ดี โปรเจคเตอร์เปิดปิดอัตโนมัติ พร้อมนะครับ Daytime Running Lamp มีมาให้เป็นแบบ แอล อี ดี Signature นะคือน้ำหนักนะครับที่สามารถรับได้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบ กิโลกรัม กันชนท้ายนะครับแบบ สอง สเต็ปถูกติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ Hill Descent Control นะครับควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันนะครับ มีมาให้สวยสวยงามมากนะครับ Cruise Control นะครับ ยังไม่ใช่แบบ Adaptive นะ เป็นเกียร์ manual หก สปีดนะครับ เข้าเกียร์ถอยก็คือยกแหวนนะครับ แบบนี้ยกแหวนเข้าเกียร์ถอยนะ ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ซุมๆที่น่ารักทุกทุกท่าน พบกับผมบ่าวธงเมืองศรี Auto Car วันนี้นะครับบ่าวธงเมืองศรีมีรถแคมเปญแรงนะครับ ส่วนลดถือว่าได้เยอะมาก แล้วก็รถนะครับน่าใช้งานมาก ออปชั่นรถนะครับ เยอะที่สุดในรถราคาระดับเดียวกันนะครับ จะเป็นรุ่นไหนนั้นนะครับคลิปวิดีโอนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด เอาเป็นว่าเราไปรับชมตัวรถพร้อมกัน ไป รถคันนี้นะครับคือ Mazda บี ที ห้าสิบ สี่ ประตูนะครับ หนึ่งจุดเก้า ในรุ่น SP นะครับ HI-RACER เกียร์ เอ็ม ที นะครับ สีเงิน อิงก๊อท Silver รถคันนี้นะครับได้แคมเปญส่วนลด สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ อ่า รถคันนี้นะครับ เอ็ม วาย สองสิบเอ็ด นะครับ ถ้าเป็น เอ็ม วาย ยี่สิบสี่ จะหน้าดำนะครับท่านผู้ชม รถรุ่นนี้นะครับยังน่าใช้งานอยู่ไหมนะครับ เอาเป็นว่าเราไปดูตัวรถพร้อมกัน ตัวท็อปนะครับหรือว่าตัว SP เนาะก็จะมาในกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะครับท่านผู้ชม Signature Wing นะครับทำให้รถมีความหรูหราตะแกรงเป็นแถวตรงนะครับ รุ่นนี้หม้อน้ำอยู่ด้านในนะ แล้วก็อินเตอร์คูลเลอร์นะครับอยู่ด้านในเนาะนี่ดูกันใกล้ๆเลยนะครับท่านผู้ชม ระบายความร้อนได้ดีนะครับ ช่องระบายอากาศใหญ่เลยนะ โลโก้ Mazda อยู่ตรงกลางนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับคันนี้อ่าเพราะว่าเป็นตัวท็อป ถ้าเป็นรุ่น S จะมีเฉพาะด้านหลังนะครับ สีเงินอิงก๊อท Silver นะครับ เป็นสีที่ไม่เปลืองแว็กนั่นเองนะครับท่านผู้ชม เพราะว่ามันเงางามอยู่แล้วนะครับ ถ้าลงแว็กเยอะๆมันจะเลื่อมพูดง่ายๆเนาะ ไฟหน้านะครับเป็นโคม แอล อี ดี โปรเจคเตอร์เปิดปิดอัตโนมัติ พร้อมนะครับ Daytime Running Lamp มีมาให้เป็นแบบ แอล อี ดี Signature นะ Leaving Home Light Coming Home Light นะครับ มีมาให้จากโรงงานนะไฟตัดหมอกนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นี่สวยงามมากนะครับ มาในล้อแม็กอัลลอยนะครับ ขนาด สิบแปด นิ้วยาง Bridgestone Dueler นะครับท่านผู้ชม ประเภทยาง เอช ที นะครับ นี่ ขนาดยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์รหัส S นั่นเองนะครับ ก็คือน้ำหนักนะครับที่สามารถรับได้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบ กิโลกรัม ความเร็วนะครับที่เขาสามารถทนได้ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือตีเป็นไมล์ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ล้อหน้าเป็นดิสเบรกคาลิเปอร์แบบลูกสูบคู่นะครับ ดิสเบรกขนาด สิบเจ็ด นิ้วนั่นเอง นี่ ระบบกันสั่นสะเทือนนะครับ เป็นแบบปีกนกสองชั้นคอยสปริงและเหล็กกันโคลงนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม บังโคลนล้อนะครับ มีมาให้ บันไดข้างนะครับ ถูกติดตั้งจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ สีเงินพื้นสีดำแข็งแกร่งมาก ตัวท็อปนะครับ หูกระจกจะเป็นโครเมียม แต่ถ้าเป็นรุ่น S นะครับ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ไฟเลี้ยวแบบ multi-reflector นะครับ นี่ ไม้ปัดน้ำฝนนะครับ เป็นแบบอัตโนมัติ หัวฉีดนะครับ จะถูกติดตั้งกับไม้ปัดน้ำฝนเลยทำให้ฉีดได้กว้าง และก็น้ำไม่บดบังทัศนวิสัยนะครับ เสาวิทยุนะครับ ด้านบนมีมาให้ ราวหลังคานะครับ มีมาในตัว เอส พี นะครับ นี่ถ้าเป็นรุ่น S ยังไม่มีนะ Immobilizer นะครับ สัญญาณการขโมยมีมาให้ นี่ smart key สามเมตร ทั้งเปิดทั้งปิดได้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่สวยงามมากนะครับ เสา A เสา B นะครับ เขาจะเป็นสีดำด้านนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชม นี่ล้อหลังก็ขนาด สิบแปด นิ้วเช่นเดียวกันนะครับ ยาง Bridgestone Dueler ระบบกันสั่นสะเทือนนะครับ ด้านหลังจะเป็นชุดแหนบสามแผ่นซ้อนนะครับ อยู่เหนือเพลาอ่าเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็โช้คอัพล้ออะไหล่นะครับ มีมาให้ รถยึดเกาะถนนได้ดีนะครับ บรรทุกได้เยอะ กันชนท้ายนะครับ แบบสอง step ถูกติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ ในกันชนท้ายก็จะมีเรดาร์อยู่ด้านในนะครับ Blind Spot กับ อาร์ ซี ที เอ จะใช้เรดาร์สองตัวนี้ตรวจจับนะครับ จะเตือนที่กระจกมองข้างนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนนะครับ แคมเปญนะครับ ส่วนลด สามแสนห้าหมื่น ถือว่าได้เยอะมาก จากราคาหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับทำดาวให้ สามแสนห้าหมื่น นั่นเอง อ่า นี่นะครับ Hi-Racer คือตัวสูงนะ เรามาดูนะครับในส่วนระบบความปลอดภัยกันหน่อยนะครับ มีอะไรให้บ้าง ในส่วนของ Airbag นะครับ รวมม่านนิรภัยมีมาให้ หก ตำแหน่งนะครับ Dynamic Stability Control นะครับ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถมีมาให้ Traction Control System นะครับ ป้องกันล้อหมุนฟรีและควบคุมการลื่นไถลมีมาให้ Hill Run Assist นะครับ ช่วยออกตัวในทางลาดชันมีมาให้ Hill Descent Control นะครับ ควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันนะครับ มีมาให้ ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส พร้อมระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี และเสริมแรงเบรก วี เอ นะครับ มีมาให้ครบชุด แล้วก็นะครับ ไฟฉุกเฉินอัตโนมัตินะครับ Emergency Signal System มีมาให้เช่นเดียวกัน ตัวนี้นะครับเป็นระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐาน ในส่วนระบบความปลอดภัยขั้นสูงนะครับ ก็จะมี อาร์ ซี ที เอ นะครับ Rear Cross Traffic Alert นะครับ เตือนจุดอับสายตาขณะถอยออกจากช่องจอดนะครับ แล้วก็ Advanced Blind Spot Monitoring นะครับ เตือนจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนนั่นเอง มีมาให้นะครับสองตัวนี้นะครับ เป็นระบบความปลอดภัยขั้นสูงนะครับ อ่า ถือว่าได้เยอะเลยนะครับ ราคาก็ไม่สูงนะครับ เพราะว่าส่วนลดได้เยอะเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ สีเงินอิงก๊อตซิลเวอร์นะครับ สวยงามมากนะครับ โอเคนะครับ เราไปดูภายในกันหน่อย มาดูนะครับในส่วนของด้านหน้ากันหน่อยนะครับ ห้องผู้โดยสารเนาะ ประตูบานนี้นะครับ จะเป็นหนังสีน้ำตาลแบบนี้แต่เข็บได้สีเทานะครับท่านผู้ชม นี่ กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ นี่ ที่วางแก้วน้ำนะครับ มีมาให้ประตูระบานเนาะ แล้วก็ลำโพงนะครับท่านผู้ชม นี่ตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะครับ ไปสอดรับกับคอนโซลหน้าตรงนี้นะครับ สวยงามมากนะ นี่ Traction Control System นะครับ สามารถเปิดปิดได้นะ นี่ เป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับ มีปีกอกกระชับนะครับ นี่ ปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางนะครับท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ ปรับไฟฟ้าเลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่น S จะยังไม่ปรับไฟฟ้านะ ตอนนี้นะครับก็อยู่ภายในตัวรถนะครับ ตัว เอส พี นะ ต้องการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ก็คือเหยียบคลัตช์นะครับ ตัวนี้กดปุ่มสตาร์ทนะครับ ก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นี่มาดูกันจะๆเลยนะครับ นี่พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ multifunction นะครับ ยังไม่ใช่แบบอ่ามอเตอร์ไฟฟ้านะ เป็นแบบ power อยู่นะครับ แต่ว่าน้ำหนักเบานะครับท่านผู้ชม นี่หุ้มหนังมาเลยสวยงามมากนะครับ นี่ Cruise Control นะครับ ยังไม่ใช่แบบ Adaptive นะ นี่ ถ้าเป็นตัวใหม่ล่าสุดจะเป็นแบบ Adaptive แล้วนะครับ ใน เอ็ม วาย ยี่สิบสี่ ตั้งค่าหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ ใช้สามปุ่มนี้นะครับ Trip A Trip B ตั้งค่านะครับ ตรงนี้ นี่ เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ จากสามปุ่มนี้ เงื่อนไขนี้ก็คือประตูทั้งสี่บานต้องปิดสนิทนะครับท่านผู้ชมถึงจะใช้สามปุ่มนี้ได้นะ แอร์ตรงกลางเนาะนี่แกนะครับ ฝั่งนี้ก็รับสายวางสายตรงกลางก็คือสั่งการด้วยเสียงนะครับท่านผู้ชมตอนเราเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะ นี่ stop เสียงตรงนี้นะครับ ตรงกลางเนาะจอกลางนะครับ ขนาด เก้า นิ้วนะครับ นี่ทำอะไรได้บ้างอ่ะ ก็ Mirrorcast ได้นะครับ ตั้งค่าการใช้งานต่างๆ Mirrorcast ก็คือการสะท้อนหน้าจอมายังอ่า Mirrorcast ก็คือการสะท้อนหน้าจอโทรศัพท์เข้าไปด้านในนะครับ เหมือนดูหนังดู YouTube ได้เลยนะครับเราเปิดโทรศัพท์ยังไงหน้าจอก็แสดงแบบนั้นนะ นี่ แยกจอตรงนี้เนาะไม่แยกจอก็ตรงนี้นะครับ นี่ แยกจอแล้วแบบนี้นะครับ ถ้าต้องการยกเลิกก็ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ หน้าแรกนะ ก็จะออกมาหน้านี้ทีนี้ อันนี้คือหน้าหลักของเขานะครับ แอร์อัตโนมัตินะครับ แยกฝั่งได้นะครับต้องกดตัวนี้คือ อ่า อันนี้คือล็อกทั้งสองฝั่งนะครับ กดดูโอตรงนี้ ก็จะเป็นแยกฝั่งนะครับ ตัวนี้แยกฝั่งแล้วเนาะ เอ ซี ติดคือแอร์ทำงานนะครับท่านผู้ชม นี่ Parking Sensor Hill Descent Control นะครับ สามารถเปิดปิดได้จากตรงนี้นะครับ ตอนจะเปิดใช้งานก็ตรงนี้เลยนะครับ อ่า เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ เข้าเกียร์ถอยก็คือยกแหวนนะครับ แบบนี้ยกแหวนเข้าเกียร์ถอยนะ เนาะ ช่องวางแก้วน้ำมีมาให้ อ่า เป็นเบาะหนังนะครับ แบบนี้ปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชม เฉพาะฝั่งคนขับนะปรับไฟฟ้า ก็เหมือนคลิปเป็นก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันร้อนถ่ายไม่ได้เนาะ <laughs> เข้ามาในตัวรถเลยนะครับล็อกเกอร์ตรงนี้ล็อกเกอร์นะครับ นี่ ด้านบนกับด้านล่างมีล็อกเกอร์ให้นะครับ ท่านผู้ชม ก็ถือว่า คุ้มค่านะครับกับราคาเนาะกระจกเป็นแบบตัดแสงเนาะตัวนี้นี่เป็นแบบตัดแสงนะครับท่านผู้ชม ด้านบนก็ ประมาณนี้นะครับ มันมีถุงยางอยู่ไม่ออกหรอกนะครับ นี่ เป็นสีดำนะครับจะไม่ใช่สีครีมเหมือนรุ่น เอส นะครับท่านผู้ชม นี่ เนาะ ไปในห้องโดยสารมีนะครับเมื่อกุญแจเข้าใกล้สองเมตรก็คือมันติดให้อัตโนมัติเลยนะครับตัวนี้ เป็นออปชันของเขานะ อ่า ก็ถือว่าคุ้มค่ากับราคานะครับท่านผู้ชม ในส่วนห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับนี่ก็จะมีมือจับแบบนี้เราจับเนาะสีดำนะครับ ลำโพงแบบ surround sound มีมาให้นะครับนี่แบบนี้ เข็มขัดนิรภัยนะครับมีมาให้ทุกตำแหน่งหมอนวางศีรษะทุกตำแหน่งนะครับท่านผู้ชมนี่ แอร์ตอนหลังมีให้ด้วยนะครับอ่าเสียบ ยู เอส บี ได้นะครับท่านผู้ชมนี่ มีมาให้แล้วก็ตะขอนะครับมีมาให้เช่นเดียวกันตรงนี้ก็ สามารถวางแก้วน้ำได้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้เนาะวางแก้วน้ำ พับเบาะก็ดึงเชือกตรงนี้นะครับปุ๊บขึ้นมา ก็จะมีแม่แรงนะครับอยู่ด้านหลังนะครับกับชุดประแจเนาะ ด้านล่างก็ดึงเชือกตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ดึงเชือกตรงนี้ จะมีกล่องนะครับเก็บประแจได้นะครับตรงนี้ซ่อนเงินได้เนาะ เอาเงินแฟนมาซ่อนได้นะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่ากว้างขวางนะครับแล้วก็ขึ้นลงได้ง่ายเนาะมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะครับ ออปชันนะครับก็ถือว่าเยอะที่สุดในรถราคาระดับนี้นะครับท่านไหนที่ได้ไปนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่ามากนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับคลิปนี้นะครับบ่าวธงเมืองศรีก็ขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณครับ